คนไทยในนิวซีแลนด์วางพวงหรีดไว้อาลัยกกต.หลังบัตรเลือกตั้งเสียยกประเทศ เมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ตัวแทนคนไทยในประเทศนิวซีแลนด์กลุ่มหนึ่งได้เดินทางไปวางพวงหรีดไว้อาลัยแด่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และยื่นหนังสือเพื่อประท้วงต่อสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวลลิงตันกรณีที่บัตรเลือกตั้ง 1,542 ใบของคนไทยในนิวซีแลนด์ไม่ถูกนำมาคำนวณเป็นคะแนนเสียงในการเลือกตั้งสืบเนื่องจากปัญหาในการส่งบัตรเลือกตั้งจากประเทศนิวซีแลนด์จำนวน 1,542 ใบกลับมายังประเทศไทยแต่สุดท้ายไม่ทันตามกำหนดเวลาตามที่กฎหมายระบุไว้ทำให้บัตรเลือกตั้งทั้งหมดเสี่ยงเป็นบัตรเสียก่อนที่กกต.ได้นำเรื่องดังกล่าวเข้าพิจารณาหารือด้านนายอิทธิพลบุญประคองประธานกกต.ระบุว่าบัตรนั้นไม่สามารถนำมานับคะแนนได้เพราะพ้นกำหนดเวลาการนับคะแนนแล้วโดยไม่ได้ชี้แจงว่าเป็นบัตรเสียและไม่ได้อ้างตามมาตรา 114 พรบ.ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส.ขอย้ำว่าไม่ใช่บัตรเสียเนื่องจากเป็นคนละส่วนตามกฎหมายแต่เอามานับไม่ได้เพราะกฎหมายไม่มีระเบียบรองรับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ